ครูโสภา หญิงสาววัย 30 ผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น เธอสอนอยู่ในโรงเรียนชุมชนเล็กๆ กลางชนบทของลาว ด้วยหัวใจรักในอาชีพ และความตั้งใจที่จะพัฒนาเด็กๆ ให้มีอนาคตที่ดี โอ้ นักเรียนชายชั้น ม.ปลาย ที่อาศัยอยู่หอพักใกล้ครูโสภา มักจะมาช่วยครูถือหนังสือและจัดห้องเรียนอยู่เสมอ ความใกล้ชิดจึงเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ยามเย็นหลังเลิกเรียน ทั้งสองมักได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความฝัน ครูโสภาเริ่มรู้สึกอบอุ่นในหัวใจโดยไม่รู้ตัว ส่วนโอก็มองครูด้วยสายตาที่เกินกว่าความเคารพ เมื่อรู้ตัวว่าความรู้สึกนั้นคือรัก ครูโสภาก็สับสน เธอเป็นครู ส่วนโอเป็นนักเรียน ความสัมพันธ์เช่นนี้เป็นสิ่งที่เธอรู้ดีว่าต้องห้าม โอเรียนจบและจากไป ครูโสภายังคงสอนอยู่ที่เดิม พร้อมเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจอย่างเงียบๆ ไม่เคยได้บอกใคร 5 ปีผ่านไป โอกลับมาที่โรงเรียนเดิมอีกครั้ง คราวนี้ในฐานะครูอาสา ครูโสภาได้เห็นเขาอีกครั้ง หัวใจที่เคยสงบก็สั่นไหวขึ้นมาอีกครั้ง แต่เวลานี้ ครูโสภามีครอบครัวแล้ว เธอได้เพียงเก็บความรู้สึกนั้นไว้เป็นความทรงจำดีๆ ให้กันและกัน
หลังจากแต่งงานไม่กี่ปี ครูโสภาต้องเผชิญกับข่าวร้าย สามีของเธอประสบอุบัติเหตุและจากไปอย่างกะทันหัน น้ำตาและความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะในชีวิต คืนแล้วคืนเล่า ครูโสภานั่งมองรูปสามี ร้องไห้อย่างเงียบๆ หัวใจที่เคยแข็งแรง กลับอ่อนแอจนแทบไม่เหลือแรงจะยิ้มให้ใครอีก เมื่อโอรู้ข่าว เขารีบกลับมาหาครูทันที เขาไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากยืนข้างๆ ในวันที่ครูร้องไห้ จนกลายเป็นแรงใจที่เธอไม่รู้ว่าขาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ วันเวลาผ่านไป ทั้งคู่เริ่มคุยกันมากขึ้น หัวเราะด้วยกันอีกครั้ง โอไม่เพียงช่วยครูสอนหนังสือ แต่ยังช่วยเยียวยาหัวใจที่แตกสลายของเธอ ในแววตาของโอมีความห่วงใยที่ลึกซึ้งเกินคำพูด ส่วนครูโสภาก็เริ่มรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงอีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่เคยต้องห้ามกำลังกลับมาท้าทายโชคชะตาอีกครั้ง คืนหนึ่ง ใต้แสงจันทร์ที่อ่อนโยน โอตัดสินใจพูดในสิ่งที่เก็บไว้ ผมรักครูมาตลอด ครูโสภาเงียบไปครู่ ก่อนเอ่ยตอบเบาๆว่า ฉันก็เหมือนกัน เมื่อเวลาผ่านไป ความรักที่เคยเป็นไปไม่ได้ กลับกลายเป็นความสุขเรียบง่ายในวันนี้ ครูโสภาได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง รักต้องห้าม อาจแค่รอเวลาที่เหมาะสม เพื่อจะกลายเป็นรักที่สมหวัง